วัสดีครับพี่น้องปองปายสุภสุกุลมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าละจ้าพี่น้อง อันน้องเพชรน้องพลอยเพิ่นก็เอาพวงมาลัยไหว้คุณแม่คุณย่า คุณยายเนาะพี่น้องจ้าเป็นตาฮักตาฮักน้องเพชรน้องพลอยมีพวงมาลัยไหว้คุณย่าคุณยาย และแม่แอนในโอกาสวันแม่ครับแฮชแท็กลูกของแอนบอยแฮชแท็กแอนอรดีพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักหมู่เจ้าเขาไปเบิ่งเด้อในอันคลิปอัน บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องยายนิวเอามาเบิ่งให้บ่ได้ดอกเพราะว่าเพิ่นก็สิว่ายายนิวเอาอัน คลิปวิดีโอคนอื่นมาเนาะพี่น้องมันนั่นกดหลายหมู่เจ้าเข้าใจเนาะค่ะเนาะ ยายนิวลองเอาแล้วเพิ่นก็ว่า เอาคลิปวิดีโอคนอื่นมายายนิวก็เลยลองหัดเว้าพี่น้องจ้าจังใดก็ฝากเนื้อฝากตัวแน่เด้อจ้า เป็นช่องใหม่พี่น้องจ้า เอฟ ซี ได้หลายท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเด้อพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักอันก้มกราบย่าก้มกราบยายแล้วก็ก้มกราบแม่พี่น้องเอาพวงมาลัยให้แม่เป็นตาฮักแล้วก็หอมแก้ม น้องเพชรน้องพลอยพี่น้องเป็นตาฮักหลาย อบอุ่นในหัวใจครอบครัวน่ารักมากค่ะขอให้มีความสุขทุกๆวันมีแต่สิ่งดีๆนะคะ นี่แหละเหตุผลที่ติดตามครอบครัวนี้ดูแล้วอบอุ่นเป็นครอบครัวที่น่ารักมากค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็มาลังไหลเข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเบิ่งไปก็ยิ้มตามไปน้ำเด้พี่น้องเป็นตาหักคักครอบครัวอบอุ่นมีแต่รอยยิ้มให้กันและกันทำให้อดยิ้มตามไม่ได้ค่ะ สะออนน้องหมูเจ้าสะออนน้องเพชรน้องพลอยนำข่อยบ่ข่อยสะออนหลายน้อยๆจะแม่นเก่งคักเป็นตาหักหลายพี่น้อง ถ้ามีน้องเกิดมาก็ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะรักจริงๆของ ด้วยบอยแอนเพชรพลอยจ้า ครอบครัวบอยกับแอนน่ารักและอบอุ่นมากเลยค่ะขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปจนแก่เฒ่าเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะคะยายคุณย่าคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าแฝดและทุกคนที่อยู่รอบข้างครอบครัวปุริสายทุกคนค่ะ ครอบครัวอบอุ่นน่ารักมากค่ะดูแล้วมีความสุขตามแม่นพี่น้องยายนิ้วเบิ่งไปก็ยิ้มตามไปพี่น้อง ดูแล้วน้ำตาจะไหลขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอให้มีความสุขทั้งครอบครัวเลยค่ะแม่นพี่น้องจ๋าก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อครอบครัว แอนบอย เอฟ ซี ผู้เฮาสุผู้สุคนไก่อยู่ดีมีแฮงคุณย่าคุณยายแล้วก็สุผู้สุคนนะเนาะพี่น้องจ๋าหมอลำใจเกินร้อยออลดีแบรนด์ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆรวยๆเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีข่าวสารยายนิวกับสิมาเว้าสู่ฟังคือเก่าล่ะจ้าโอเคค่ะ thank you bye bye.